นี่คือภาพการตรวจค้นภายในโรงงานโดยพบว่าพนักงานกำลังผลิตสำลีชุดเอทิลแอลกอฮอล์เป็นสำลีฆ่าเชื้อนะคะรวมทั้งใช้ทำความสะอาดเครื่องมือแพทย์ภายใต้ยี่ห้อดาราพลัสและเชดดี้ เภสัชกรเลิศชายเลิศวุฒิรองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาเปิดเผยว่าสำลีชุบเอทิลแอลกอฮอล์เป็นเครื่องมือทางการแพทย์ในกระบวนการผลิตต้องใช้เอทิลแอลกอฮอล์ความเข้มข้น 95% แต่สินค้าทั้งสองรายการตรวจสอบพบว่านำเอทิลแอลกอฮอล์ 70% ผสมกับน้ำเปล่าในถังตามสัดส่วนเพื่อเจือจางและลดต้นทุนในการผลิตซึ่งอาจจะส่งผลต่อประสิทธิภาพในการฆ่าเชื้อโรคและเกิดการปนเปื้อนได้ ซึ่งทางอย.จะแจ้งเตือนสถานพยาบาลและร้านจำหน่ายโดยทั่วกันเพื่อให้ยกเลิกการใช้งานการจำหน่ายสินค้าทั้งสองยี่ห้อ
สินค้าทั้งสองรายการเนี่ยที่มาจากสถานที่ผลิตเหล่านี้ถือว่าเป็นสินค้าที่เป็นอันตรายและไม่ปลอดภัย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวทางอย.เองเราจะมีในเรื่องของการแจ้งเตือนเป็นทางการออกจากอย.อีกทีหนึ่งนะครับว่าสินค้าเหล่านี้ถ้าไปวาง ทั้งในโรงพยาบาลแล้วทราบว่าอาจจะมีการลักลอบวางในจำหน่ายในหลายสถานที่นะครับเดี๋ยวเราก็จะประกาศให้สาธารณะรับทราบนะครับว่าเป็นเครื่องมือแพทย์ที่ไม่ปลอดภัย
ทางด้านของพันตำรวจเอกวีรพงษ์คล้ายทองผู้กำกับการ 4 กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคเปิดเผยว่าทางการสืบสวนพบสินค้าที่นี่ถูกส่งจำหน่ายไปยังสถานพยาบาลในห้วงเดือนตุลาคม 2567 ถึงมกราคม 2568 รวม 12 แห่งและสินค้ายังใช้เลขทะเบียนเป็นประเภทสินค้านำเข้าใช้เลขจดแจ้งอย.ของสินค้าอื่นหรือสวมเลขอย.ซึ่งประเด็นเหล่านี้อยู่ระหว่างขยายผลว่ามีความเกี่ยวข้องหรือเชื่อมโยงกันหรือไม่
จากการตรวจสอบเนี่ยก็พบว่าสถานที่ที่เราเข้าตรวจค้นเนี่ยไม่ใช่โรงงานที่รับอนุญาตให้ผลิตตัวนี้เลยไม่มีใบอนุญาตให้ผลิตเครื่องมือแพทย์จากทางอย.เลยนะครับแล้วก็ ตัว การผลิตขั้นตอนการผลิตเนี่ย ก็มีการเอาน้ำมาผสมแอลกอฮอล์เพื่อเจือจางเพื่อการลดต้นทุนนะครับเพราะฉะนั้นคุณภาพเนี่ยไม่ได้แน่ๆอยู่แล้วแต่ว่าในทางการสืบสวนเนี่ยเดี๋ยวของกลางเราคงต้องส่งให้กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ตรวจอีกทีหนึ่งว่าคุณภาพมันต่ำกว่ามาตรฐานประมาณไหนอะไรยังไงส่วนทางคดีเนี่ยเราก็จะดำเนินการสืบสวนสอบสวนถึงผู้เกี่ยวข้องต่อไปนะครับ
สำหรับของกลางที่ตรวจยึดจากโรงงานมีผลิตภัณฑ์สำลีชุบเอทิลแอลกอฮอล์ยี่ห้อดาราพลัสจำนวน 2,830 แผง ผลิตภัณฑ์สำลีชุบเอทิลแอลกอฮอล์ยี่ห้อเชดดี้ไม่มีเลขแจ้งรายละเอียดจำนวน 6,400 ชิ้น และอุปกรณ์เครื่องมือในการผลิตรวม 22 รายการมูลค่ากว่า 2 ล้านบาท พร้อมควบคุมตัวผู้ดูแลและคนงานรวมกว่า 10 คนมาสอบปากคำก่อนแจ้งดำเนินคดี ซึ่งการกระทำดังกล่าวเป็นความผิดตามพรบเครื่องมือแพทย์ ฐานไม่จดทะเบียนสถานประกอบการผลิตเครื่องมือแพทย์ ผลิตเครื่องมือแพทย์โดยไม่ได้รับใบ รับแจ้งรายละเอียด และผลิตเครื่องมือแพทย์ปลอม โดยความผิดฐานนี้โทษจำคุกสูงสุดไม่เกิน 10 ปี ปรับไม่เกิน 1 ล้านบาท หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ